คิดว่า spend time มากที่สุดก็น่าจะเป็นประเภท True Crime Story
แบบุ๊กเล่มนี้ Gen Z อ่าน
ชื่อไมค์ค่ะ
มายอายุเท่าไหร่คะ
20 ค่ะ
อ่ะ
The World History of Horror
อืม
คดีอาชญากรรมกระฉ่อนโลกมั้งคะ คือมันจะมีเซต 4-5 เล่ม
หนังสือชุด A World History of Horror เล่มโปรดของน้องไมค์ค่ะ แบบุ๊กยืมมาเล่าให้ฟัง หนังสือแนวสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมค่ะ ที่รวบรวมเรื่องราวสยองขวัญ ทั้งเรื่องเล่า ตำนานและก็ความเชื่อต่างๆ จากทุกยุคสมัยในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะ ที่อ่านแล้วบอกเลยมีแต่พีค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 แล้วแล้วก็พีคอีก ข้อมูลจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 53 แล้วก็สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 23 พบค่ะว่า นักอ่านวัยใสของไทยนั้นนิยมอ่านวรรณกรรมประเภทสยองขวัญ สืบสวนสอบสวนมาเป็นอันดับที่ 2 ค่ะ เป็นรองเพียงหนังสือการ์ตูน เช่นเดียวกับ Wattpad แพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับนักอ่านแล้วก็นักเขียนระดับโลกเขาก็จัดอันดับเหมือนกันค่ะ ให้หนังสือแนวนี้เป็นหนังสือที่ยอดนิยมในหมู่ Gen Z ทั่วโลกด้วย
บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ไม่น่าอ่านเป็นความรุนแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามายรู้สึกว่าการที่เราอ่านเรื่องอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะสกัดอะไรบางอย่างออกมาจาก เหตุการณ์ร้ายๆที่มันเกิดขึ้น
เพราะหนึ่งในนิสัยของมนุษย์ที่มีอยู่ในตัวทุกคนก็คือความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ไอ้ความลับหรือว่าเรื่องลึกลับมันจึงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจค่ะ ยิ่งเรื่องราวนั้นสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเดายากมากขึ้นเท่าไหร่ ก็เหมือนได้เปิดมุมมองใหม่ๆทำให้ต่อมเอ๊ะของเรานั้นทำงานเก่งขึ้น มีภูมิคุ้มกันรับมือสถานการณ์ต่างๆ หรือพูดง่ายๆค่ะ คือฉลาดวิเคราะห์ ฉลาดจับสังเกตรายละเอียดพฤติกรรมของคน ตามมาด้วยการไม่ตัดสินใครอย่างผิวเผินนั่นเองค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนลงแรงในการไล่ศึกษาแฟ้มสำนวนคดีทั้งหมดเองค่ะ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คุณธนานันท์วงศ์บางพลู เขาย่อยมาให้เราอ่านง่ายขึ้นขั้นหนึ่งแล้วล่ะค่ะ